สวัสดีครับผม นี่ก็ล้างมะม่วงเนาะครับผม ล้างมะม่วงตักบล็อกขึ้น
ครับแก เอาใส่ถังนี่ให้หน่อยครับ
อังกาล่าเนาะครับผมแรงงานใทยในอิสราเอล ยกมือนะครับยกมือนะครับ
โอ้ชื่อโทษทำไมพอดีดูดิ
อันเก่าละ ครับ
อะไรโดนเมาส์เหรอ
<laughs> แรงงานใทยในอิสราเอลเนาะครับผม
ไม่เอาออกอ่ะ
ทำงานเป็นทีมเนาะครับผม น้ำแรงมากครับผม โอ้โห อันนี้แผนกกองเชียร์นะครับผม <laughs>
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
ตักบล็อกขึ้นอังกาล่านะครับผม เลิกงานก็จะไปหาตกปลานะครับผม นี่ครับผม จะเลิกงานแล้ว ตักออกจากอังกาล่าเล็กขึ้นอังกาล่าใหญ่นะครับผม แล้วก็จะมีรถ ลงแพ็คมารับเมานะครับผม แล้วก็ ที่ผมทำก็เป็นงานคีย์บูทเนาะครับผม ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีโอเนาะครับผม แต่เก็บอะโวคาโดก็จะมีอยู่นะครับผมโอ้ แต่มะม่วงไม่เยอะนะครับผมแต่ละปี โอ้ โอ้สวัสดีครับโอ้ สวัสดี หันหน้ามาทางนี้นะ นี่ครับผมหนุ่มพิษโลกนะครับผม ครับรถอยู่นั่นเป็นหนุ่มบุรีรัมย์เนาะครับผม หลายจังหวัดมาอยู่น้ำกันเนาะครับผม ก็
ไอ้สวมสมัยตะกี้เนี่ยน่ะ สวมสมัยตะกี้นะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำโบราณเนาะครับผม ปาน เฮ็ดละโงกเนาะครับผม <laughs> บรรยากาศก็สิ ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าร้อนนะครับผม อีกไม่กี่เดือนก็จะเข้าหน้าฝนหน้าหนาว ตักออก จากอังกาล่าเล็กนะครับผม อังกาล่านี้ก็จะต่อพ่วงๆไปเนาะครับผม พ่วงๆไปหลายอันก็ได้เนาะครับผม
มันน่าห่วงนี่เด็กกับไม่อายน่ะ นี่เด็ก
พอตักลงแล้วก็เคลื่อนไปเนาะครับผม เอามาใส่
ใส่ถุงไปเมื่อวานนี่ โอ้ยครับไปเขาไป
ส่วนมากก็จะเป็นบาลาไบคนที่เขามาอยู่ก่อนนะครับผมจะ ทำนะครับผมคนมาใหม่ก็ดูงานไว้นะครับผม ดูงานไว้ก็จะเป็น ช่วงๆไปนะครับผม ช่วงนี้ก็จะมีคลิป ทำงานแล้วก็คลิป หาอยู่หากินในต่างแดนนะครับผม ปะปนกันไปนะครับผม สำหรับแรงงานในต่างแดนนะครับผม คนหลายๆคนมาอยู่ด้วยกันนะครับผม ส่วนมากก็จะรักกันดีนะครับผมคนใทยด้วยกัน รักกันดี ต่างคนก็ต่างมาอยู่ไกลบ้านไกลเมืองนะครับผม ถ้าคนใทยไม่รักกันแล้วใครจะรักนะครับผม เพราะว่าเราคนใทยเหมือนกัน ต้องรักสามัคคีกันไว้นะครับผม ในงานในอิสราเอลนะครับผม ก็ได้หลายบล็อกอยู่พอสมควรนะครับผม พันธุ์นี้ก็จะเป็นพันธุ์กรีดนะครับผม พันธุ์กรีดก็จะชอบดกนะครับผม ดกมาก สุกก็หวานนะครับผม หวานดีอยู่ กินเปรี้ยวก็เปรี้ยวนะครับผม ส้ม ดีเหมือนกัน กินดีเหมือนกันนะครับผม ช่วงนี้ก็จะ ร้อนๆหน่อยนะครับผม บรรยากาศ ค่ำๆก็จะลมดี ลมแรงนะครับผม สายๆก็จะร้อน เช้าๆก็จะออกเย็นนิดๆนะครับผม เย็นนิดๆ อีกไม่กี่เดือนก็จะเข้าหน้าฝนแล้วครับผม บล็อกนี้ก็ถ้าเต็มก็ประมาณ 200-300 กิโลได้อยู่ครับผม 3 บล็อกก็น่าจะตันได้อยู่ครับผม มะม่วงนะครับผม มะม่วงกับอะโวคาโดก็หนัก น่าจะเท่าๆกันนะครับผม เหลือ 3 บล็อกสุดท้ายนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ถ้าถูกใจก็กดไลค์กด แชร์กด Subscribe ให้หน่อยเด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับผม เลิกงานก่อนนะครับผม สวัสดีครับ